โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 80 หมู่ 6 ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 จากการร่วมกันวิเคราะห์ปัจจัยด้านต่างๆ SWOT Analysis และพวกเราได้ร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ และได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความสุข ตามวิถีโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ ด้วยคุณธรรมและวิชาการตามศาสตร์พระราชา เพื่อสืบสานความเป็นไทยสู่สากลในศตวรรษที่ 21 และมีมอตโต้คือ ผู้เรียนมีความสุขด้วยคุณภาพ
จากที่พวกเรานะครับได้ศึกษาผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมานะครับ พวกเราก็ร่วมกันศึกษาปัจจัยด้านต่างๆนะครับ ร่วมกันวิเคราะห์ นะครับ จุดที่พวกเราต้องการพัฒนาอย่างเร่งด่วนก็คือด้านกายภาพนะครับ ด้านความปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนพวกเรานะครับได้มีความสุขในการมาโรงเรียนนะครับ ได้เห็นกายภาพที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะส่งเสริมพัฒนาต่อยอดนะครับ คุณครูนะครับที่มีความรู้ความสามารถด้วยวิธีการที่หลากหลายผมมีโอกาสนะครับได้ไปอบรมพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ได้เรียนรู้นะครับเรื่อง SLC จากอาจารย์อิซุเกะไซโตะนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับเรื่องประเมินสมรรถนะของผู้เรียนกับดร.ชนาทิพย์ทุยแปรนะครับ ผมก็ได้นำมาขยายผลที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกับคณะครูนะครับ พัฒนาปรับปรุงรูปแบบการบริหารนะครับ ก็คือ 3 เต็ม plus ANB JRL 5S Model
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน เด็กชายธาราติเรือนเป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2566 ผลการประเมินด้านการอ่าน RT คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 8 คน ผลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 10 รายการ ได้เหรียญทอง 24 รายการ นางสาวน้ำผึ้งธรรมลังกา ได้รับรางวัลระดับทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต คณะครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม 5 คน ระดับดีมาก 4 คน ผลงานสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนของผู้เรียน Assessment for Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบเยาวชนพลเมือง ความภาคภูมิใจของชาวอำเภอลองและจังหวัดแพร่ ที่โรงเรียนได้รับเกียรติไปร่วมการแสดงในงาน มหกรรมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ใน 4 ภูมิภาค ได้เผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอลอง จังหวัดแพร่ ในงานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม เพื่อความเป็นพลเมือง
โรงเรียนนี่ก็ส่งน้องออนเรียนพิเศษคุณครูก็สอนดีนะเจ้า น้องออนก็ตั้งใจเรียนคุณครูบอกนักเรียนบอกว่าคุณครูสอนเข้าใจง่ายเจ้า <laughs> คุณครูเรียนพิเศษ
เป้าหมายของผมเมื่อผมจบชั้นป.6 ผมจะไปต่อชั้นม.1 ที่โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดแพร่ครับ ผมมั่นใจว่าสถานศึกษาแห่งนี้จะทำให้ผมสำเร็จลุล่วงได้อย่างแน่นอนครับ
ดิฉันในนามของผู้ปกครองนะคะ ขอกราบขอบคุณทางโรงเรียนแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความรู้ลูกศิษย์จนสามารถสอบเข้าโรงเรียนพิเศษได้นะคะ อีกทั้งคอยบ่มเพาะนะคะให้ลูกศิษย์ที่เป็นคนดีแล้วก็มีทักษะในการใช้ชีวิตที่เป็นพื้นฐานสำคัญนะคะในการศึกษาต่อไปขอบคุณมากค่ะ
พวกเราจะมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขด้วยคุณภาพ ขอบคุณครับ